ทำไม
อะไร ใครบอกหวยแม่
ใคร
ใครล่ะ ใครบอก หืม บอกทำไม หืม บอกทำไมไม่เคยถูก
ฮะ
จะบอกทำไม
ทำไมจะทำไม
บอกแล้วไม่เคยถูก โอ้ เอาสมังเอาสมัง ตีซะดีไหม อืม
อยากหาแม่เหรอ
ไม่ต้องมาหา จะตี
อยากคุยเหรอ
ไม่คุย ไม่อะไรทั้งนั้น ไม่รักด้วย
ดูเถอะ
ไม่ต้องมาดูเหอะเลย ไม่รักแล้ว หลายงวดแล้วนะ หลายงวดแล้วนะ
ดูเถอะ
เออ ดูเหอะ ดูเหอะ หัวเราะเยาะแม่เหรอ ฮะ มีเฮ้ยเฮ้ยอีกนะ หัวเราะเยาะเหรอ
จะปวด เปรียบกับมาทัก มาทัก
จะมาดูเขาทำซิ ดูเขาทำซิอะไรตัวเองน่ะทำ ทำอย่างนี้ได้ยังไงหืม ทำอย่างนี้ได้ยังไง